สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ ติดตามชมช่องสวนสบายๆอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 24 ตุลาคม 2564 ครับ เย็นๆ อากาศก็เย็น เริ่มหนาวแล้วครับ ผมเข้ามาที่สวนสบายๆแปลงที่ตั้งอยู่ที่บ้านโนนสวรรค์ ตำบลบัวงาม อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ จะพาเพื่อนๆมาชมทุเรียนที่ผมปลูกเพิ่มเติม เมื่อช่วง หน้าฝน ปลูกไว้ในช่วงต้นฝนครับ ตอนนี้ก็อายุประมาณ 3 เดือนแล้วครับ นี่ครับต้นนี้ครับ เข้า3 เดือนแล้วครับ มูซันคิงครับ <laughs> ปลูกตามคำแนะนำของเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆบอกว่า อย่าปลูกทุเรียนแต่หมอนทองอย่างเดียว ให้นำพันธุ์อื่นๆมาปลูกด้วย ผมก็เลยนำมูซันคิง พวงมณี แดงอินโดมาปลูกเพิ่มเติมครับ สำหรับมูซันคิงต้นนี้ปลูกมาได้3เดือน ก็ เจริญเติบโตได้ดีทีเดียวครับ แตกยอดอ่อน ใบก็ ไม่มีแมลงนั่นนี่มากัดกิน ก็ ดูดีทีเดียวครับ ที่ผมพาเพื่อนๆมาดูต้นนี้เนี่ยเพราะว่า นี่ครับ เพื่อนๆเห็นโคนทุเรียน บริเวณพื้นดินนะครับ จะมีสีดำๆสีเทาๆ <laughs> เป็นถ่านครับ เป็นถ่านผสมกับขี้เถ้า คือผม เผาเศษไม้ ในสวนสบายๆนะครับ พอดีเหลือเป็นขี้เถ้า กับถ่านนะครับเศษถ่านเล็กๆผมก็ นำมา โรยบริเวณใต้โคนทุเรียนนะครับ บริเวณรอบๆทรงพุ่ม ถ่านและก็ขี้เถ้าเนี่ยมันมีประโยชน์อยู่นะครับเพื่อนๆ อย่างแรกเนี่ยเอาขี้เถ้าก่อน ขี้เถ้าเนี่ยจะมี ธาตุอาหารอยู่นะครับ มีแร่ธาตุ ตัวหลักๆที่มีอยู่ในขี้เถ้าก็คือแคลเซียม และก็ โพแทสเซียม ตามวิชาการ ที่เขาบอกไว้นะครับ เขาบอกว่ามีธาตุอาหาร2ตัว คือแคลเซียมกับ โพแทสเซียม อยู่ในขี้เถ้านะครับเพื่อนๆ เพื่อนถ้าเรามี ขี้เถ้าพร้อมด้วยเศษถ่าน ที่ ไม่รู้จะเอาไป ไว้ที่ไหนนะครับก็ นำมาใส่เป็นปุ๋ยก็ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมี ในเมื่อขี้เถ้า มันมีแร่ธาตุ อาหารอยู่ เราก็เอามาใส่เลยครับ ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับค่อยๆทยอยใส่เพื่อดูความเปลี่ยนแปลงของ ต้นทุเรียนไปด้วยนะครับ เดี๋ยวใส่ไปมากแล้วเกิดมันตายขึ้นมา <laughs> ยุ่ง <laughs> ก็ใส่ไม่ต้องเยอะครับน้อยๆไว้ก่อน สังเกตเห็นแล้วมัน สวยงามดีก็ใส่เพิ่มทยอยไปเรื่อยๆนะครับ ผมนำมาใส่นี่ก็ใช้ได้นะครับ ทุเรียนก็ <laughs> ไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยเคมีนะครับ ไม่ได้ใส่ ก็ใช้แบบนี้แหละครับ เพราะว่าตามธรรมชาตินี่ทุเรียนที่มันขึ้นเองของมันตามธรรมชาติเนี่ยมันก็ไม่ได้อาศัยปุ๋ยเคมีอะไรนะครับ มันก็หากินมันเองตามธรรมชาติ แร่ธาตุต่างๆที่มีอยู่ในพื้นดินพืชมันก็หากินได้อยู่แล้วครับ <laughs> ที่สำคัญขี้เถ้าเนี่ยมีสรรพคุณอย่างหนึ่งช่วยในการไล่แมลงด้วยนะครับ สังเกตดูทุเรียนต้นนี้นะครับ นี่ ไม่มีเพลี้ยแมลงหนอนนั่นนี่ มากัดกินเลยครับ เขาบอกว่าขี้เถ้านี่ช่วยไล่แมลง เรามาวางไว้รอบๆทรงพุ่มนะครับ สงสัยกลิ่นมันนะครับ <laughs> แมลงได้กลิ่นก็หนีหมดครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้ามีขี้เถ้าก็ต้องมีถ่านปนอยู่ด้วยนะครับ เวลาเราจุดเผาไฟเศษไม้อะไรต่างๆ ที่มันเหลือในกองขี้เถ้าก็จะมีก้อนถ่านเล็กๆอยู่ด้วย เราเอามาใส่ไว้ด้วยนะครับ มันช่วยลดความชื้นนะครับถ่านเนี่ยมันจะมีรูพรุนอยู่ในก้อนถ่านเยอะแยะเลยครับ มันช่วยดูดซับความชื้นครับ แล้วค่อยๆทยอยปลดปล่อยออกมาได้ดีทีเดียวครับถ่านเนี่ยช่วยดูดซับความชื้นทั้งดูดกลิ่นด้วยนะครับดูดกลิ่นด้วย เพื่อนๆที่ติดตามชมก็ลองนำไปใช้ดูนะครับถ่านและก็ขี้เถ้าครับนำมาใส่เป็นปุ๋ยให้กับต้นทุเรียน และก็ไล่แมลงไปในตัวครับ ไม่ได้ฆ่ามันนะครับ แมลงเนี่ยไล่มันไปเฉยๆ <laughs> สำหรับวันนี้เย็นของวันที่ 24 ตุลาคม 2564 นะครับ ใกล้จะมืดอีกแล้วครับ คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้คลิปนี้เห็นว่าเป็นประโยชน์มีความรู้น่าจะนำไปใช้ได้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ